สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับ อยู่ที่บริษัทโบนัสห้าหกแท็กเกิลจำกัดนะครับ เป็นร้านใหม่นะครับโชว์รูมใหม่นะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ นี่ครับโบนัสห้าหกแท็กเกิลจำกัด บริหารงานโดยเฮียวัฒน์นะครับ โอ้โกดังใหญ่มากเลยครับนี่ครับ โกดังใหญ่จังเลยครับโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โกดังคือใหญ่แท้พุ่น พากันเฮ็ดหยังครับกินข้าว กำลังกินข้าวครับโอ้ยเบิ่งครับโกดังบักใหญ่เลย มีทุกอย่างครับพี่ อาหารปลาก็บักหลายเลยครับเหยื่อตกปลาเต็มเลยห้ำมีทุกยี่ห้อครับ โอ้ โอ้เข้าออฟฟิศเลยเด้อสวัสดีครับ โอ้ยออฟฟิศบักใหญ่ สวัสดีครับพี่
ไม่ต้องมาไลฟ์เลย อืม จะถ่ายทำไม
วิดีโอได้นี่ นี่ครับกับผู้บริหาร
ชอบออกสื่อ
ผู้บริหารโบนัสห้าหกแท็กเกิลครับนี่โอ้ยผลบริษัทใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับเดี๋ยวพาไปดูของนะครับ นี่ เดินลัดเลาะมาเลย เอ้าเฮียเนียงก็อยู่นี่
รถลี้ภัยมาอยู่กับเฮียวัดครับ
โอ้ลี้ภัยมาอยู่นี่โอ้
เฮียวัดก็ลี้ภัย
ระดับผู้บริหารสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเฮียนูนครับผมลูกน้องเองครับ
โอ้
ผมเป็นลูกน้องของบริษัทนี้ครับ
โอ
ผม้ไม่ใช่เป็นเท่าแก่
เนี่ย ตัวนี้เป็นเป็นเป็นร้านใหม่บริษัทใหม่
ลี้ภัยมาหาเฮียวัดนะครับ
มามาอยู่นานยังครับนี่
ไลฟ์สดเหรอ
วิดีโอครับ
อ๋อ วิดีโอเจ้าไปตัดเอานะ เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ปีนึงครับย้ายมาอยู่ได้ปีนึงใช่ครับ
ปีหนึ่ง
เจ้าพ่อชิมาโน่
อ
ย้ายมาอยู่ปีนึง
อยุธยาครับ
ืม
ครับมีอะไรให้รับใช้บอกมา
ชื่อร้านอะไรนะครับ
อ๋อชื่อบริษัทโบนัสห้าหกแท็กเกิลครับ
บริษัท โอ้
อีเล็กต้าเฮียเหน่ง
อิเล็กต้าครับอิเล็ก
อิเล็กต้าอิเล็ก
เฮียเหน่ง
ต้าครับ
ต้า
ไม่ได้ซิโมโน
นี่ครับ
เอาพูด
เรียวๆเลยครับเรียวๆเลยครับ เออเอาเรียวๆเลยครับนี่อิเล็กต้านี่ครับคันอิเล็กต้านี่ครับ
น้องนุ่งทีมงานมาครับก็เลยมาต้อนรับเดี๋ยวจะพาน้องไปทานสุกี้กัน
มี มีทุกอย่างครับนี่
มื้อเย็น
มีทุกอย่างเดี๋ยวพาไปดูของข้างในนี่ครับ บุกเลยครับนี่เรียวๆเลยครับเรียวๆเลย
ไปเลยลุยได้
นี่ข้างในครับตรงนี้เป็น
อิเล็กต้านะครับ
โชว์รูมนะครับ มีทุกอย่างครับคันเบ็ด ไดว่า มีทุกแบรนด์ครับมีทุกแบรนด์แต่แบรนด์หลักๆก็คืออิเล็กต้านูโว ครับ แล้วก็มีคันคันทุกอย่าง คันหน้าดิน คัน jigging คัน
คันหูมี
อ่าคันหู คูหันก็มีครับ
อ๋อนั่นไง
อยู่อำเภออะไรของอยุธยาครับ
อำเภอเมือง
อยู่อำเภอบางปะอินครับ
บางปะอินบ่นี่
อยู่บางปะอินนี่ติดกับกับอำเภอเมืองแค่สองกิโลเองอยู่ห่างเซ็นทรัล ประมาณสองกิโลครึ่งครับใกล้ๆกัน
เซ็นทรัลไอ
เซ็นทรัลอยุธยา
อยุธยา
อยู่เขตตำบลบ้านกดอำเภอบางปะอิน
อืม แต่ว่าร้านเดิมอำอำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
อำเภอเมือง
อยุธยาจะไม่จะไม่เรียกอำเภอเมืองครับเรียกอำเภอพระนครศรีอยุธยา
โอ้ พระนครศรีอยุธยานี่ครับ
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับอ่ะ
ตัวนี้โชว์รูมใหม่ครับ นี่มีทุกอย่างครับ
น้องนูน
คันเบ็ดรอกนี่ครับ
พาเพื่อนๆทัวร์เลย
อยากได้รุ่นไหนครับ ไดว่าชิมาโน่มีทุกอย่างครับ นี่ นี่ตั้งแต่ตัวถูกนะครับ ตัวถึกๆนี่มี
ไม่มีอย่างเดียวหมูหันอย่างเดียว
เออหมูหันอยู่นี่ครับ
หมูหันตรงนี้นี่นี่เฮียเน่งนี่
หมูหันพี่เน่งหมูหันครับ นี่มีทุกอย่างครับ เดี๋ยวพาชมครับนี่ มีตั้งแต่ราคาลากหญ้าถูกๆครับ มาถึงราคา อ่าสูงๆครับ จับต้องได้ นี่ครับ แล้วก็เหยื่อ เหยื่อมีทุกยี่ห้อครับ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อครับ ตะกัวครับนี่ มีครบทุกอย่างครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ ครบชุดก็มีจำหน่ายนะครับ พร้อมใช้งานครบชุด นี่ครับ อุปกรณ์ต่างๆ นานา มีครบหมดเลยครับ ครีมเคิมครับ มีทุกอย่างครับ สายเสยหมากเบ็ด
สวรรค์ของนักตกปลานะครับ
ครับ เสื้อครับ มีทุกอย่าง
กับดักของนักตกปลาด้วยครับ
นี่ ฝากไว้ด้วยครับ โบนัสห้าหกแท็กเกิล พระนครศรีอยุธยาครับ นี่